1การเล่นโดยที่ไม่ต้องใช้ของเล่น
อืม
1.2 ก็เล่นโดยใช้ของเล่นตอนแบบแรกแบบไม่ใช้ของเล่นพอเล่นอะไรสมมติเราเล่นเป่าพุงเขา พอเป่าสักพักเขากำลังสนุกหยุดกระทันหัน
อืม
เพื่ออะไร
ไม่ให้มอง
ให้สบตาแล้วให้ชี้ชวนเล่นไหม เล่นอีกไหมเล่นไปหน้า ไหนไหนเล่นไหนเล่นมาจับมือแม่ไหนเล่นมาตบตากับแม่
อ่า
หนึ่งสบตาสองทำอะไรบางอย่างสานกันแล้วก็เล่นพอเล่นเสร็จเราพยายามสอนเขาให้เขาทำกลับ สมมติว่าเราจักจีเขาเราก็เอามือเขามาจักจีเราเราทาแป้งให้เขาเราแป้งให้เขาทาเรา ปฏิสัมพันธ์อ่ะเป็นเรื่องสำคัญมากเลยที่ผู้ปกครองมองผ่านเพราะว่าผู้ปกครองจะฝึกอะไรที่เป็นชิ้นๆร้อยลูกปัดโยนบอลอะไรเงี้ยหัวข้อปฏิสัมพันธ์กับการเลียนแบบสองเรื่องนี้เป็นตัวหลักที่เราอ่ะจะนำทางลูกและเราจะสอดคล้องกับลูกพอเราทำนี้ไปเรื่อยๆอ่ะลูกจะให้เรานำมากขึ้นเพราะเขาคุ้นเคยกับเรา
<laughs> ใช่
นั้นตอนนี้พอเราเข้าหาเขาก็รำคาญเขาเดินหนี พอเราเข้าหาเขาเดินหนี แล้วเราต้องสู้กับตรงนี้ให้ได้เพราะว่าเขาจะต้องเลียนแบบและให้เรานำและคุณแม่ลองทดสอบเล่นน้องที่พูดได้เราก็จะให้พูดว่าเล่นอีกเล่นไหมเล่นอีกเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าน้องที่พูดได้ ใน5 นาทีเนี้ยทำเรื่องปฏิสัมพันธ์อย่างเดียวเลย